นี่ครับสำหรับคุณแม่บ้านหลายๆท่านนะครับ ก็จะมีปัญหาในการแกะ กระเทียมนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเจ็บมือนะครับนี่ครับกว่าเราจะแกะออกนะครับ นี่ครับก็ ถ้าเรา ใช้ ส่วนมากนะครับ ก็จะทำให้ เจ็บนิ้วเจ็บเล็บนะครับ เวลาเราแกะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีตัวช่วยง่าย ๆนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับ คุณแม่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะมานำเสนอให้คุณแม่บ้านนะครับ ในการ แกะกระเทียมยังไงครับ ไม่ให้เจ็บนิ้วเจ็บเล็บนะครับ แกะกระเทียมหรือปอกกระเทียมนะครับ ก็จะ กระเทียมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเรา ทำอาหาร ก็จะทำให้เราเจ็บนิ้วนะครับ หรือเจ็บเล็บนะครับ เมื่อเราแกะนะครับ แต่วันนี้ผมมีตัวช่วยง่าย ๆนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ เป็นฝาน้ำอัดลมนะครับ นี่ครับวิธีการทำครับ แล้วก็จะนำฝาน้ำมานะครับ แล้วก็ทำการ กดลงไปที่หัวเขานะครับ แล้วก็แกะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ เราไม่เจ็บเล็บนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวช่วยทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ครับก็แกะออกง่ายมากนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้ นี่ครับก็แกะเรียบร้อยนะครับ ก็ อุปกรณ์เราก็หาได้ ในบ้านในครัวเรือนเรานะครับ นี่ครับถ้าเป็นกระเทียมที่ ไม่แห้งจริงนะครับ ก็จะ แกะลำบากเลยนะครับ ต้องใช้ วิธีนี้ นะครับ นี่ครับก็ แกะออกเรียบร้อย ง่ายมากนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ